อยากเห็นตั้งค่า Streamlabs ของผมครับ ได้สิไม่ยากครับ ตั้งค่า Streamlabs ผม ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก แต่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ เห็นไหม เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทรัพยากรในเครื่องของเราล้วนๆเลย เห็นไหมหน้านี้คงไม่ค่อยมีอะไรมากปกติ ผมไม่ได้ตั้ง delay อยู่แล้วทุกอย่างคือปกติหมด เห็นปะ Stream ไม่เกี่ยว นี่ของผม โอเค มาตรงนี้ครับผม Advanced Run Option ของผม ตรง Stream ตรง Record เนี่ยผมจะคล้ายๆกันนิดนึง แต่ว่ามันจะเปลี่ยนกันตรงนี้ครับผม CBR ของผมใช้การ์ดจอ Stream นะ ผมย้ำอีกรอบนึงนะว่าผมใช้การ์ดจอ Stream ซึ่งผมเลือกไม่ใช่ผมไม่ได้เลือกอันใหม่เพราะผมรู้สึกว่าอันใหม่ไม่เสถียรแล้วอันใหม่ดูฟังก์ชันดูเยอะ Enforce Streaming Service Encoder Setting อันนี้เหมือนกับว่ามันจะ ไป ยึด setting ของอะไรสักอย่างนึงไม่รู้อะคือผมไม่ชัวร์นะ คือผมจำไม่ค่อยได้ ผมก็ไม่ได้ติ๊ก แล้วก็ rescale ผมก็ไม่ได้ติ๊กด้วย คือผมให้มันปล่อยภาพออกมาเท่าที่ ผมใช้งานมัน ผมก็ปล่อยมันเป็นแบบนั้น ผมไม่แนะนำนะให้แบบย่อขนาดภาพลงหรือว่าเพิ่มขนาดภาพ หรือว่าถ้าเกิดใช้เท่าเดิม แล้วก็ไปกดติ๊ก rescale แล้วก็ตั้งเท่าเดิม มันเป็นการทำงาน 2 ต่อนึกออกปะภาพเราจะได้ออก stream กลายเป็นว่าเราต้องไป rescale output ก่อน แล้ว rescale output เสร็จปุ๊บเข้าไปปุ๊บ อ้าวเชี่ยแม่งเป็นภาพเดิม แต่มันต้องเสียหนึ่ง process เนี้ย process นี้ผมรู้สึกว่าดูไม่เฟี้ยว CBR ก็เหมือน bitrate ผมตั้ง 9,000 อันนี้ขึ้นกับอินเทอร์เน็ตของตัวเองนะ แต่ว่า YouTube ประมาณ 7,000 ถึง 9,000 ให้ภาพมันออกมาดีใน Full HD Keyframe ตั้งเป็น 2 ครับ อันนี้คือกดตายตัวชิบหายไววอดเลย Preset ตัวนี้เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าปรับแล้วภาพมันจะมีความสวย แต่ไม่ใช่หัวใจทุกอย่าง ปรับแล้วไม่ค่อยกินสเปคมาก มันจะมีตั้งแต่ Balance แล้วก็Performance ก็คือเน้นประสิทธิภาพไม่ได้เน้นภาพสวย แล้วก็ Quality ที่เน้นภาพสวย ผมเลือกเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่ามันมีฟังก์ชันใหม่เข้ามาเป็น low latency ผมอยากจะให้ผมโต้ตอบกับแชทได้ดียิ่งขึ้น ผมก็เลยเลือก low latency แต่อยากได้ quality เพิ่มด้วย ก็คือ low latency quality ประมาณนี้ ตรงนี้ครับ profile main มันจะมี baseline main แล้วก็ high ผมแนะนำให้ base พื้นฐานนะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องของการที่ เฮ้ยเชื่อกูตั้ง stream แล้วมัน lag ว่ะทำไงดีวะ นี่ครับ ยึดตัวโปรไฟล์เป็น main ไว้เสมอ ไม่เอา baseline baseline คือภาพแตกแบบภาพแตกชัวร์เลือกเป็น main แล้วไปปรับตรง preset แทน อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะ ตอนปรับจูนไปเรื่อยๆจนกว่าคอมพิวเตอร์ ตอนนั้นคือคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรับจูน ไม่แนะนำให้เลือกเป็น high high นี่คือกินทรัพยากรแบบโคตรพ่อโคตรแม่แบบหูฉีกอะ มันกินเยอะกว่า preset อีก ใช่ แต่ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์แรงคอมพิวเตอร์เฟี้ยวก็ปรับไปครับ high ไม่ว่ากัน GPU 0 Max B Frame 2 อันนี้ผมไปลอกเข้ามา อันนี้ไม่ติ๊ก ผมก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร ผมย้ำอีกรอบว่าผมใช้การ์ดจอ Stream นะ โอเคป่ะแชท โอเค แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือ recording ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนน่าสนใจหรอก แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน Audio Track ก็คือบางคนถามผม เอ้ย พี่ครับ อัดคลิปใช้อะไรครับ ผมใช้ Streamlabs เหมือนกันครับ ผมอัดหน้าจอเนี่ยแหละ ผมอัดหน้าจอตรงนี้เนี่ยแหละ ใช่ ประมาณนี้ ซึ่ง Audio 2 กับ 3 อันนี้ผมไปตั้งค่าเพิ่มเติมตรงที่ว่า ผมให้เสียงในเกม เสียง Windows เป็นเสียงที่ 2 เสียงที่ 3 คือเสียงพูดของผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้ผมเลือกใช้การ์ดจอกัน แต่เลือกเป็น CQP อันเนี้ยคือเรา recording นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องปรับ bitrate bitrate มีหน้าที่ในเรื่องของการจำกัด data bitrate ข้อมูลอะซึ่งมันสัมพันธ์กันตรงที่ว่าถ้าเกิดเราปรับประมาณ 40,000 เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ 40,000 ในการสตรีม คุณผู้ชมต้องใช้เน็ตประมาณ 40,000 ในการดู ซึ่งมันดูเวอร์เกินไปของผมเนี่ยผมอัด ผมตั้ง ผมเลือกปุ๊บ แล้วผมก็ปล่อยไว้ ค่าตรงนี้มันคือค่าที่แบบอยู่ระหว่างกลาง performance กับ quality มันได้ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ไม่รู้นี่คือผมจำไม่ได้ ผมไม่สามารถปรับให้ดูได้นะ แต่อีกอย่างคือผมไม่ค่อยมีความรู้มากด้วย ส่วน keyframe ก็ปรับเป็น 2 เป็นเรื่องปกติ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะ 60 เฟรมหรือเปล่าเลยต้องเลือกว่า2 sec แต่อย่าไปเลือก0นะ มันไม่เหมาะครับ preset quality ครับ แน่นอน อย่างที่ผมบอกไป การอัดวิดีโอผมไม่จำเป็นที่จะต้องรีด low latency ขึ้นมาหรือว่า เอ้ย ผมไม่ได้ไปคุยกับคุณผู้ชมนี่ในการอัดวิดีโอของผม ผมเลือก quality profile เป็น main เหมือนเดิม ใช่ไหมพี่ปกติ จบแล้ว audio ก็ไม่มีอะไร ผมไม่ได้ตั้งอะไรพวกนี้เลย แล้วก็มันจะมีในเรื่องของวิดีโอ อันนี้ 60 เฟรม อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของสากลโลกแล้วณตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ย กูแม่งไม่ไหวว่ะ กูยังกระตุกอยู่ว่ะ มันจะมีตัวเลือก 59.94 fps กดตรงนั้นได้ มันจะช่วยเพิ่มเฟรมเรานิดนึง แล้วทำให้มันไม่กระตุก แต่ถ้าเกิดเป็น 60 ได้ก็ 60 อันนี้ผมอยากให้มาปรับเป็นตอนสุดท้ายจริงๆนะแล้วก็จริงๆ มันสามารถเลือก FPS ได้ตรงนี้ Common FPS ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว int อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ มันสามารถใส่ค่า frame rate ที่เราจะให้มันแสดงออกไปได้ ส่วนนี้มันจะมี Bicubic ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมี 16 32 แล้วก็อีกอันหนึ่ง ซึ่งผมเลือกค่ากลางอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ Base Resolution ก็คือหน้าจอที่แสดงผลตัวนี้ แสดงมาเป็นยังไง ปล่อยมาเป็นแบบนั้น อย่าไปปรับ ให้มันต้องทำงานหนักมากขึ้น อันนี้คือให้มันเท่ากันครับใช่แต่ถ้าเกิดอยากได้ภาพที่มันเล็กกว่านี้ก็ไม่ว่ากัน ก็ลดสเปคไป แต่ผมถามว่า ตอนเนี้ยคือแบบ Full HD หรือว่า 1080p อ่ะ มันคือสากลโลกแล้ว 1080 กับ 60 fps มันคือ basic แต่ถ้าเกิดคอมเราไม่ไหวแต่อยากสตรีม ก็ลดลงมาครับ ไม่ว่ากัน Hotkey ไม่ว่าไม่เท่าไหร่ แล้วก็นี้ เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจ ผมไม่ค่อยอยากจะให้ลอกตามนะ แต่มันเป็นในเรื่องของสีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะตอนที่ผมไปลอกเขามา มันก็เป็นอย่างนั้นอะไม่รู้อ่ะ แต่ที่สำคัญครับตรงนี้ force GPU render device ผมไม่อยากให้CPU ของผมทำงานหนักจนเกินไป CPU พื้นฐานของผมนะ คือผมรู้ นิดเดียวตรงที่ว่า CPU วิ่ง100กับ GPU วิ่ง100อันไหนส่งผลเสียมากกว่ากันคำตอบคือ CPU นั่นหมายความว่าผมจะทำให้ GPU ผมรับภาระหนักมากที่สุด แล้วผมไปลดกับตัวเกมแทน จะเห็นได้ว่าตัวเกมผมแม่งภาพแบบกระจอกแบบกระจอกอะสะทุนอะได้ก็เพราะเหตุผลแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร Stream Delay ผมก็ไม่ได้ตั้งประมาณนี้ อันนี้อินเทอร์เน็ต แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ Low latency ผมมักจะย้ำเสมอว่าผมอยากจะคุยกับผู้ชมแบบสดๆ แบบเรียลไทม์แต่มันก็ไม่ถึงกับเรียลไทม์มาก มันขึ้นอยู่กับ ping หรือว่า delay ของเน็ตแค่นั้นเอง แล้วก็อะไรอะหมดแล้วมั้ง ประมาณนี้ครับแชท แล้วก็ที่สำคัญปิดอันนี้ด้วยนะ ผมรู้สึกว่าแม่งทำให้ lag การอะไรก็ตามที่มันเป็น overlay อ่ะมันทำให้ทรัพยากรในเครื่องทำงานแอบแฝงทำงานโดยการแอบแฝง ถึงแม้ว่าเอ้ยแม่งไม่ได้กินสเปคมาก แต่กูไม่จำเป็นต้องใช้ เอ้ยอย่ามาทำงานแบบเนียนๆ กดปิดไปครับ ใช่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วแชท ประมาณนี้แหละสำหรับสตรีมผม ประมาณนี้ครับ